อ่านี่ครับพญาจอบมาส่งเหรอครับพญาจอบร้านตรงจิตของดีเจตุยมาส่งบ้านหยังก็พ่อนี่พ่อ
นะครับ
บ้านหนองคูบ่
บ้านหนองคูครับ
ตำบล
บ้านเหลือง
ก้านเหลือง
ครับ
อำเภอ
อำเภออุทุมพร
อำเภออุทุมพรอันนี้ว่าท่านเลยเคยใส่เนาะพ่อเนาะ
บ่
ว่าท่านเลยเคยใส่
กำลังกำลังสีใส่อยู่
เออใส่เบิ้งครับแน่นอน
เบิ่งเนาะ
โอ
แล้ว
้
วันนี้ก็ลองพื้นก่อนมาครับเนี่ย
บ่ต้อง ใส่ได้ทุกระยะล่ะครับ แต่ว่าคันเราบ่ทันได้หว่านเราก็ถ้าหว่านพร้อมกันหว่านข้าวแล้วก็หว่านตัวนี้แล้วก็ปั่นเลยพร้อมกันนะครับ
วานพร้อมเขาแล้วก็ ปั่นเลยเนาะ อืม